สวัสดีครับวันนี้น้องพินจะพาทุกคนมาดูผู้ภาคแย่ไข่มดแดงนะครับ เย้วู้
วู้ อุปกรณ์ก็มี ไม้แหย่ไข่มดแดงนะคะ
แล้วก็ตัวพาดเอง
โอ้โห
โอ้
โอ้แหย่ไปลึกมากเลยค่ะ
Wow.
ไอ้เกือบไม่ถึง
ไม้สูงมากนะ
เฮ้ย ตัว ตัวมดแดงเริ่มออกมาแล้วค่ะทุกคน
อ๋อ ตรงนี้ก็มีไข่มดแดงนะคะ รังนี้นะคะ อุ้ยมดแดงเต็มเลย
เฮ้ยใครไม่ได้
ไม่เห็นเลยอ่ะ
พ่อพ่อเห็นตัวนั้นไหมน่ะใครไม่ได้เห็นตัว
อุ้ย อ๋อ อุ้ยไข่มดแดง
พี่ว่าระวังนะขอระวัง
อุ้ยมดแดงมดแดงเต็มเลยค่ะ
อุ้ยมันแดงเต็มเลย
อือหือ มดแดงเยอะมาก
พ่อมันจะกัดพ่อ
เฮ้ยมดแดงเต็มเท้าเลย
พ่อมันจะกัดพ่อแล้ว
อือหือ ไม่ว่าจะกัดพ่อกัดเราด้วยแหละ อือหือ
เฮ้ยไข่มดแดง
อืม ตรงนี้มีไข่มดแดงนะคะ แต่ว่าไข่น้อยมากค่ะ
ดูฮะบ้านพี่จะมี
เฮ้ย
นี่นี่มดแดงโลนใส่นะขวัญ
เอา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 คนบ้า คนบ้า โอ้ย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  ไม่รอด หลังเท้าคุณก็มี โอ้ย
อืม ฮะอืมอ้าว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หนีละ
ทุกคน
เฮ้ย โอ้โห เยอะมากอะ โอ้โหเต็มปากถุงเลย
ไปดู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 ไป
ไม่กล้าเข้าไปเลย บรรยากาศบ้านๆนะคะ หากินอยู่ที่บ้านตัวเองค่ะ อืม
พ่อเดี๋ยวหนูขอดูหน่อย พ่อเอาลงมาหน่อย
เฮ้ยเอาอีก เอาอีกรังแล้วค่ะ อืม โอ้โห
ว้าว
อุ้ย เดี๋ยวพ่อ
ว้าว
พ่อ อย่าขยับมันจะออก
พ่อเห็นไหมเต็มเลยไข่มดแดง
โอ้พ่อพ่อจะเอามะม่วงมาให้ด้วยเหรอครับ
บ้าเหรอ
มะม่วงให้มาเปลี่ยนรังนะคะ เปลี่ยนรัง
เฮ้ยมีอีกรังโอ้โหมันอีก
อุ้ย ตรงนั้นก็มีอีกรัง
ทุกคนเห็นไหม ว้าวเหยียบ
อืม
ทุกคนตรงนี้ก็มีอีกรัง
ไปแล้ว
ไหน
ตามมาดูครับทุกคน
ไหน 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 เออ อืม แต่ละคน
โอ้โห พ่อระวังกัด
อือหือ อือหือ เสียวมดแดงตกใส่หัวจังเลยค่ะ
พ่อหนูขอดูหน่อย
ไหน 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 อุ้ย มดแดงเต็มพื้นเลย เอ้ย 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 โอ้โห
มันไม่โดนอะ
ทำไม เอามันไม่ ไม่ค่อยมีไข่เลยป่ะ
ทุกคนทุกคน
วิธียืนเราต้องยืนอย่างนี้นะคะ
ขนาดหมา ขนาดหมายังเก็บเลยครับเมื่อกี้
อ่า
กล้องโดนกัด
นัดเดียวเอาอยู่ โอ๊ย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  เอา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  โอ้ขนาด น้องหมายังโดนกัดเลยนะคะทุกคน เอาหม้อไม้ประพาสใส่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเอาตัวมันออกก่อน
ทำท่าอะไรกันเนี่ย
ให้ตัวมันขึ้นมา
เออ
ให้ตัวมันขึ้นมาข้างบนแล้วก็
ค่อยเอาแต่ไข่
ออก ตีออก
อืมแต่ดูได้ไม่นานนะคะ
ซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้าย
ได้อู้
โอ้
อืมนี่ก็ย้ายรังแล้วนะคะเปลี่ยนไปอีกรังหนึ่งค่ะ อุ้ยไข่เยอะมากเลย อืมมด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  เออเออเออ เอานิยายกับมดไม่ได้เลยค่ะ
โอ้
โอ้
โหดูดู
แดงกัด
ภาพทันหรือเปล่า
โอ้มดแดงกัด
โอ้ my god
เฮ้ย
my god หืม เข้าไปแบบสเต็ปย่องเบาเลยค่ะ
หนีนะอย่ามาใกล้มัน อย่ามาใกล้มัน
มดก็
น้องฟิล์มนะคะ
ไหลเดินออกนะคะ โอ้โหแบบใหม่มดไม่กัดแน่นอน
อะไรใหญ่ๆ
มันติดอีก Oh my god Oh my god
วันนี้เขาเอาไปให้แม่บุญเฮ็ดให้กินเพีย เอ่อมันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะโอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆให้แม่บุญเฮ็ดให้กินไปโอ้กดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อ <laughs>